สวัสดีค่ะ นุ่นเองนะก็คนมันช่างเม้าส์นี่เนาะ พาหลังจากที่พาไอพาเพื่อนๆทุกคนสวดมนต์ไหว้พระตอนเช้ากันแล้ว เราก็มาทำงานกันต่อเลย วันนี้ก็จะมาทำงานกระถางเศษผ้ากันนะคะ จำกันได้หรือเปล่า โดยวัสดุก็มีอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆหาได้นะ เอามาขึ้นรูปมาเป็นแม่พิมพ์นะจ๊ะ อันนี้นุ่นก็ใช้แก้วน้ำเก่าเนาะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกนะ ครอบไว้ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ปูนเกาะติดวัสดุเราไง จะได้แกะง่ายๆนะจ๊ะ ไม่ต้องทาน้ำมันให้เปื้อนด้วย แล้วก็เลือกเศษผ้านะ ผืนมาผืนหนึ่ง ตัดให้เป็นรูตรงกลางนี้นะ เพื่อจะทำเป็นรูระบายน้ำของก้นกระถางเรานะจ๊ะ แล้วก็ลองวัดดูซิ เท่ากันหรือเปล่า สวยหรือยัง ใหญ่ไปไหม เล็กไปไหม อ่ากำลังพอดีเนาะ กำลังพอดี เราก็เอาลงนี้เลยจ้า จุ่มน้ำปูนที่เราผสมไว้แล้วเนาะ ในลักษณะแบบค่อนข้างแบบเหลว บางคลิป นุ่นก็ดูมาจากคลิปวิดีโอเนาะใน YouTube บางคลิปมันก็จะมีแบบจุ่มน้ำก่อน แต่นุ่นไม่จุ่มนะ นุ่นคิดว่าถ้าผ้ามันแห้งอ่ะ มันจะได้ซับน้ำได้เยอะ ซับน้ำปูนของเราอ่ะได้เยอะ แล้วมันจะทำให้น้ำปูนอ่ะติด เสร็จแล้ว ชุบมาแล้ว แล้วเราก็เอามาวางใส่แม่พิมพ์เลยนะจ๊ะ พยายามให้ตรงรูตรงนี้มันอยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราจะทำเป็นก้น ก้นกระถางใช่ไหมอ่า ดูทางไหน ช่างมันช่างมัน มันเป็นตะเข็บไง แล้วเราก็มาจัดทรงกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะลองทำเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ดูใน YouTube มา จะลองทำดู ก็ไม่ได้เลียนแบบเขาทั้งหมดหรอก ก็จะทองลองทำดูว่ามันจะออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบไหน เพราะมันมี มันมีหลายแบบคุณ เพื่อนๆ ถ้าอยากดูก็ ถ้าอยากรู้ว่าเขาทำแบบไหนแบบไหน หลายแบบแค่ไหนไปดูใน YouTube ได้นะ แนะนำเลย นุ่นเองก็ศึกษามาจากใน YouTube เหมือนกัน อย่างที่บอกแหละ ทุกคนอ่ะ ไม่ใช่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิด ทุกคนต้องเรียนรู้และศึกษากันทุกคน แต่อยู่ที่ว่าใครจะศึกษามาก ใครจะศึกษาน้อยแค่นั้นเอง ถ้าชอบก็ย่อมศึกษามาก ถ้าไม่ชอบก็ย่อมศึกษาน้อย เห็นนะ รูปแบบออกมายังไง <laughs> คงต้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะ หลังจากที่ปูนดำเราแห้งแล้ว เราก็ใช้ปูนซีเมนต์ขาว ทาทับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตากให้แห้ง พอตากให้แห้ง ก็นำชิ้นงานของเรามาขึ้นมาขัด เอ่อ กระดาษทรายใช่ไหม กระดาษทรายเสร็จแล้วก็เอามาทาสีขาวนะคะ ลงสีเลย นี่เราจะลงสีขาวไว้แล้วเนาะ อันนี้งานชิ้นงานต่อไปของเราก็คือลงสี ลงสีทับหน้านะคะ วันนี้ ส่วนหนึ่งของนุ่นก็มีหลายงานชิ้นงานเนาะ อันนี้สังเกตมันเหมือนดอกไม้ใช่ไหม นุ่นก็จะมาลงตรงนี้เป็นสีเขียวนะ ทุกคนไปกลีบ หยิบดอกใบไม้ดอกไม้อะเนาะ ดูที่ว่าเราจะทำออกมาเป็นรูปแบบหน้าตาแบบไหนนะคะ ไปติดตามกันค่ะวันนี้จะใช้สีเขียวเนาะ นี่สีเขียว สีเขียว แล้วก็ผสมทินเนอร์นิดหน่อย เพื่อให้มันลื่นเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็คนๆให้มันเข้ากันนะจ๊ะ งานไม่ได้ใช้สีไม่ได้ใช้เยอะไง เราก็เลยผสมแค่ในฝา <laughs> เสร็จแล้วนะจ๊ะสำหรับนี่ กะหล่ำปี กระถางกะหล่ำปีของเรา น่ารักไหมคะ สนจิตสนใจโทรมาสั่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ เก้า นะเออ ส่งให้ถึงบ้านเลยจ้า และนี่ก็เป็นดอกไม้ หน้าตาคล้ายดอกอะไร พิจารณาเอาเองนะจ๊ะ สวยใช่ไหมล่ะ งานของเราก็เสร็จแล้วไปกินข้าวกันต่อเลยจ้า ทุกคนมากินมื้อกลางวันกัน วันนี้ทานนี่จ้า ก๋วยจั๊บอุบล ช่วงนี้อ่ะ โควิดที่สารคามอ่ะก็ไม่ได้ระบาด ก็เลยยังมีที่ซื้อกินอยู่ ถามว่าทำไมไม่ทำกินเอง ก็ลงทุนสูง ถ้วยนี้ ดูสิคุณ อะไรบ้างเนี่ย สามสิบห้า คุณจะลงทุนซื้อมาทำกินเองไหมล่ะ ไหนจะเส้นไหนจะหมูยอไหนจะหมูเด้งไหนจะไข่ ไหนจะหมูสับ ซื้อกินในราคา สามสิบห้า บาท ก็ยังโอเคอยู่นะ เห็นหน้าหวานๆอย่างนี้ก็ จัดจ้านนะจ๊ะ เครื่องปรุง เป็นคนที่กินรสจัดจ้า ใส่ทุกอย่างนะจ๊ะที่เขาให้มา แล้วเพิ่มเติมเป็นของที่ตัวเองมี <laughs> เมื่อกี้ก็ใส่ พริกไทยไปแล้ว แล้วก็จะมาต่อด้วยเครื่อง ปรุงทุกอย่างนะจ๊ะ นี่จ้ะพริกเพิ่ม โอ้ยน้ำลายไหล น้ำส้มเพิ่ม ใครที่ไม่ทานรสจัดก็ อย่าทำนะจ๊ะ ตัวอย่างไม่ดี หืม คุณดูที่เนี่ย มีหมูเด้ง หืม โอ้ย หยด หมูยอ อืม ซูดให้อิจฉา แล้วก็ไข่นะคุณไข่ ฟองหนึ่งโอ้ฟองใหญ่มาก เอาไหม หาซื้อกินง่ายคุณ ถ้ามีโอกาส จะมาทำมื้อกลางวันให้ทุกคนได้น้ำลายไหล <laughs> แต่วันนี้ขอซื้อกินก่อนนะคะ และก็ขอกินก่อนแล้วกันนะ อืม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย รัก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 ทุกคนเลย